สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ พาไปดึงรถหน่อยครับนี่ดึงรถคูโบต้าครับ นี่กำลังเดินทางครับพี่น้อง พื้นที่รถคูโบต้า แอล ห้าสิบ ยังจมครับ โมหัวรถผมสิลงได้บ่ แอล ห้าสิบ ยังติดไหมพี่น้อง มองยืนรถมีบ่บุนี่ ไปเบิ่งกันครับ โอ้ โดดย่องๆกันแล้วครับรถเนี่ยเรียนเฝ้าไร มันค่ำแล้วครับ ก็สิมืดก่อน ถึงเวลาแล้วค่ำแล้ว ถึงเวลาหยังวะเจ้ถึงเวลากินข้าวครับ <laughs> ว่าไปพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งยามเย็นครับยามเย็น บรรยากาศดีดีพี่น้องคุณ หน้าก็มีน้ำในทงในทา พื้นที่สายหกครับวันนี้ พื้นที่สายหกใต้ โอ้ เอา เป็นเสียป้องครับ เออคนเขามือไวๆ เอาครับ ตามเพิ่นไป เพิ่นมาดึงใหม่ฮื้อมาจากไหนบุนี่ ฮื้อมาไถ บ่หันหูกันครับ อยู่ใต้สาซ้ำพี่น้องเอ้ย สนุกเลยบาดนี้ เปิดไฟเลี้ยวแล้วครับ ไฟเลี้ยวจะฟ้องกับติดบาดนี้เอาที่ปัญญัง โอ้ยติดจีดินเกียนติดเลยเนี่ย คุณไหมแปรเติดอยู่ คืออยู่ในกว่านั้น อ่ะตามไปเบิ่งก่อนพี่น้อง น่าจะฮอดแล้วล่ะเนี่ย พูนเขามาในหุ่นวาดเนี่ย เรียกว่าน้ำซับเด้อครูบาเอ้ย <laughs> น้ำซับนี่ ตลกเลยเด้นี่ ตลกยังตลกเรารถใหญ่มาดึงครับ ก็จะเข้าไปฮอดเนี่ยเออเอา งาใหม่ครับ หมุนไปตึ๊บตึ๊บ สายดุดสายดัน โอ้ยคือเป็นงาใหม่ใช่ป่ะนี่ โอ้ยค่อยๆไปเด้อบาดนี้ ไปนำบ่ได้ มาซอยรถไถนี่ บ่เอาเงินนะครับ ซอยกันซื่อๆ ถ้าโอกาสหน้า ให้เพิ่นไปซอยคืนครับ ต้องมีแท้ล่ะครับ มันบ่เก่งเสมอไปดอกคนครับ รถติดซุคนนั่นแหละ นี่ซอยกันบ่เอาเงินครับมาซอยฟรีๆ เอาน้ำใจซื้อกันนะครับเอาครับ อาศัยพึ่งพากัน ถอยที่ถอยอาศัยครับพี่น้อง โซ่ติดไว้ข้างหลังยันแต่มันรุนแล้วครับเอาไว้ขี่เมาพุ่นพี่น้อง บ้านผมมือขี่เมาเนี่ยทักทายพุ่นไหม เอา เดี๋ยวค่อยเข้าไปฮอดเดี๋ยวค่อยเบิ่งครับ โอ้ยสิเข้าไปเลยพี่น้องมึงวะเบิ่งฟ้องเขาพุ่นไหม ไอ้เพิ่นก้นเสาออกก่อนโอ้ยตายแล้ว <laughs> สองเมตรบ่สองเมตรซ้ำเข้าไป <laughs> โอ้ คุณ มาสองคันอยู่ครับรถเพิ่นคุณ มากับจานป้อมตัวนี้ มากับรถไม้ครับ ไอ้คันไม้ให้คันเก่าติดเนี่ย <laughs> โอ้ยคันเมื่อชีติดเนี่ย โอ้
นี่รอเดียว ลองน้ำ
เออ
โค่น
ดึงมาขึ้นดิ
นี่ก็ถึงที่รอ
เกลนเกลนเลยแม่ฝนติดตกอีหลีเด้นี่ มันสิฝนตกอีหลีเด้ สวนผู้ใดล่ะบัง
รถป่า
เดี๋ยว
พ่อนรถป่า มันมาปลูกผักอยู่นี่
ปลูกมันจะบ่เนี่ย
เราสิปลูกแค่สามหล่องปลูกได้บ่
คือปล่อยคือปล่อยมาห่างแต่กัน
ฮะ
คือปล่อยมาห่างแต่กัน
อะไรเนี่ย
เออ
นี่สิไถเขาอีก
อ๋อ
ไถผมแบบนี้คือบ่อยากให้มันขาดหลาย
อ๋อ
ของมันหลาย
มันก็ขาดที่เก่ามันล่ะ
ให้มันขาดน้อยๆนะ
โอ้ย
อยากกำลังงาม นี่คือไหนเนาะ
บนเสาครับ
ตีนเขา
เพิ่นเพิ่นทางเขาเพิ่นครับ ประมาณ
เขาได้ขั้นหน่อยแล้ว
ประมาณสองเมตรไป <laughs> พูนครับจมแข็งแรงอยู่ข้างพ้นครับพี่น้องอีกขั้นหนึ่งขั้นนี้ดึงบ่ขึ้นครับ โอ้ยรถไม้ขึ้นดึงกันบ่ขึ้นเนาะรถไม้เนาะ เอาครับจะทำไปเบิ้งมองดึงครับ ไปครับ ดึงบ่ขึ้นมาสั่นโอ้ยมันขี่หน้าครับเนาะพี่น้อง มองหัน ภาพสันเด้อพี่น้องเอากล่องใส่หัวอยู่ อ๋อหน้าครับครับ เขาจะลงไปเปียวใดเนี่ย เขาจะมีหมองยืนบ่ครับพูน เห็นบ่พี่น้อง ผมเอาใส่หัวแหละผมก็บ่เห็นเด้ ที่ผ่านหน้าความพี่น้องเอ้ยเขายากใช่ไหมต้องอย่าง ขาดย่วยเลยดิเนี่ยต้นสำเนียง <laughs> เอาครับเขาลองได้แล้ว พูด มีแผลเอเดเลย <laughs> มิดถึงรอหน้ารอหลัง โอ้ เขาก็ว่างยาให้ลากเนี่ยแหละเนาะ <laughs> ไอ้ยังบ่ซอยกัน <laughs>
เลียนเลียนมา
เออ
เลียนเลียนมาลงไปเลยเลย
เนี่ยคือว่าดินสมองของแท้
ดินพ่น
โซ่มันคือมาตกตั้งแต่ปากทางผมเนาะ
เห็นหอยมาอยู่เลย
<laughs>
มีแค่นี้สิ
โอ้สำนีก็เอาละจะเอาเงี้ยๆเลย
ได้หนึ่ง
ว่ามันเหี่ยไปครึ่งนึงหรอ
พูดน่ะ แนวเส้นเพิ่นน่ะ ขึ้นแท้บาดนี้ขึ้นแท้
สองปีบ่ได้กินหรอก
พี่ ไปที่ไหน
เอามาสอง
สองรอบไปเลยดินี่รอบสองเลยดิ
ธรรมดาละดิมันสมอง
ไอ้อยากเขาซื้อมาไว้เตรียมพร้อมได้ไหม
โลมเนาะ
หันขึ้นหน่อยเถอะ
โอ้ตีลังกา
ใช่ใช่ใช่
ลากแบบได้เนี่ย
อย่างนี้
ต้องปรึกษาอาจารย์ป้อมครับเสียป้อม
ลากแทงขึ้นแล้ว
แต่แก้ป้อมลากด้วยนานปะ เออเอาเอา
แต่ถอยหลังนี่ส้นกัน
เออ
รอบบ้าน
คือคือเป็นสัตว์เนาะ
เออ
มันสิเวียงหัวบ่วะ เวียงเด้เนาะ ก้อนนี้เวียงหัวเด้นี่เนาะ
ตรงๆเลย
มันอาจจะเวียงดอกรถน้ำป้อมดึงยังบ่เวียง
มันโสมัน โส โสมันสั่น
ว่าเป็นหยัง
มันสิเป็นหยัง
เวียงน่ะ
เออย่าพ่อใหญ่กินเหล้าหลุมหลานเด้อรถขึ้นง่ายๆเด้อบัดนี้ดึงให้งวยขึ้นรถ
เออเลยเหรอ
น้ำตาแตก
หวาน
ลากตัวตัวนี้ออก
ง่ายแต่ว่า โอ้ย มันคือเลยวะ มันคือง่ายแท้ เนาะสอง ว่าไม่ดีสิ
ตึงไปเลยจมอยู่ห่วยคน
เออ
รอบสอง
อันนั้นอันนี้เนี่ย อันนั้น
ขนาดคุบ ควบคุมให้ลิกอีกตัวหนึ่ง
มัน มันเป็นนิสัย ป้านี่มันแงะสายแปดติด
เย็น นี่น้ำแอร์เย็นเย็น
รถบักไทยติด
น้ำแอร์เย็นเย็น
ไทยติดอยู่ข้างกู
ไอ้เป้ผมมาเจาะหลุมบ่เนี่ย
แหมน
แม่นบ่
เออ
น้องสาวเลยมาทางนี้บุ้งเรื่องกันเลยเนี่ย
ตอนนั้นเขาทางไหนวะ
เข้าพุ่น
เขาเขานั่น แรงที่เขาหลุม หูอยู่ แล้วกูหูจังไหน
ครับดอก
หวานหวานเอา
เอาอีกอยู่ดิ
ไป
ไม่ได้เวลาตั้งขวานตั้งจะได้
เอาครับท่านมีแล้วครับสวัสดีครับ
ดับเครื่องดับเครื่องพี่